ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โรงพยาบาลในดวงใจ ใส่ใจการทำความสะอาดมือ เนื่องในวันล้างมือโลก โดยมี รองศาสตราจารย์นายแพทย์ ขจรศักดิ์ นพคุณ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงาน ซึ่งภายในงานได้จัดให้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการล้างมืออย่างถูกวิธี ให้แก่ผู้บริหารบุคลากร และประชาชนทั่วไป มีการแสดงจากฝ่ายการพยาบาลและสโมสรนักศึกษา คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ การประกวดมือสวย รวมไปถึงกิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัลต่างๆ ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณโถงชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระบารมี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสารองค์กร งานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศลาทินา
รายงาน
รายงาน